สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำ คลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะกับหัวข้อที่ว่า เขาตัดใจจากเราแล้วหรือยังนะคะ ค่ะเขาคนนั้นนะคะที่เพื่อนๆ ถามถึงนะคะที่ดิวอยู่คุยอยู่เนี่ยแหละค่ะเขาตัดใจจาก เพื่อนๆได้แล้วหรือยังนะคะ ค่ะ การอ่านไพ่นะคะจะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading ค่ะเป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อ่านมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ค่ะ มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่าเนี่ย เขาคนนั้นนะคะตัดใจจากเพื่อนๆแล้วหรือยังนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะนับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ Deck ที่หนึ่งค่ะ Deck ที่สอง Deck ที่สามนะคะสะดุดตาไพ่ deck ไหนสำรับไหนนะคะก็เลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้ว เราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูตัวตนของเขาคนนั้นก่อนค่ะเขาคนนั้นเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ สิบดาบค่ะว้าว ตัวตนของเขาค่ะ สี่ถ้วยนะคะอืม จัตติค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ ตัวตนของเขานะคะ สิบดาบนะคะเขาน่าจะผ่าน เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวมรสุมในชีวิตมาเยอะนะคะบางคู่กรณีเขาอาจจะ เป็นเหมือนพ่อม่ายแม่ม่ายได้อะ ผ่านเรื่องราวเจ็บปวดเข้ามาในชีวิตของเขาเยอะนะคะ ค่ะถ้าไม่ได้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเขาก็คือเขา เจอเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมาค่ะ ค่ะและสี่ถ้วยนะคะเขาเป็นคนเหมือนไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะและเขาเป็นคนตรงๆค่ะรักความยุติธรรมนะคะคนคนนี้นะคะถึงเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักนะคะแต่เขาก็มีความรักที่หยิบยื่นให้กับคนอื่นเสมอนะก็คือแบบว่าเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะนะคะ อืม ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะและเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ สิบเหรียญนะคะ สิบไม้เท้าค่ะว้าว เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เก้าถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะว้าวเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขาบอกว่าเนี่ยคุณก็เหมือนคนในครอบครัวของเขาเลย คือเขาเหมือนเขาอุ่นใจอะที่ได้ คบได้คุยได้ดีลกับคุณเนี่ยค่ะไม่ต้องกลัวคุณทำร้ายเขาเนาะเหมือนว่าคุยได้ทุกเรื่องเลยอะ เหมือนพี่น้องเหมือนคนในครอบครัวเลยอะค่ะนะคะแต่เขาก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่ามันแลดูยากลำบากเหลือเกินอะอืมเพราะว่าตัวคุณเองน่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเนี่ยใครเห็นใครก็ชอบคุณอะ คุณมี passion ต่อคนอื่นด้วยอะไม่ใช่แค่เขานะคะ คุณมี passion ต่อเขาด้วยนะ ดังนั้นนะคะคุณก็ต้องมี passion กับคนอื่นเหมือนกันนะคะ ทำให้คุณนั้นดูเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะเขาก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ไหม อืมมันมันยากมันหนักสำหรับเขาอ่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไคลแม็กซ์กันเลย แล้วเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังล่ะคะอืม เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยัง เด็กอะว้าว เดี๋ยวจะเปิดไพ่ขยายให้หมดก่อนนะคะ Temperance ค่ะอืมยังไงคะเขาตัดใจจากคุณได้แล้วหรือยังคะ สองดาบค่ะว้าว หกถ้วยนะคะอืม เขาตัดใจจากคุณได้แล้วหรือยังนะคะ มิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะอย่าโกรธมิวนะคะ ค่ะ เขาก็บอกว่าเนี่ย เดทนะคะเขาเองนั้นเขาคือเขาตัดใจอะค่ะนะ ค่ะ Temperance นะคะเขาพยายามตัดใจที่จะตัดใจอะอืม นะคะเพราะว่าเขา เขาคือเขาไม่มั่นใจเลยว่าความสัมพันธ์นี้จะไปด้วยกันได้อะค่ะนะ แต่เขาก็ยังเหลือนะคะเนี่ย ยังเหลือความเป็นมิตรภาพที่ดีกับคุณอะ ยังมีเรื่องราวดีๆของคุณอะอยู่ในอยู่ในความทรงจำของเขานะคะ ค่ะก็คือแบบตัวเขาเองอะ เขาอาจจะมีอะไรที่ว่า น้อยกว่าคุณอะ ทำให้เขาเหมือนเขาท้อไปแล้วตอนนี้นะคะคือเขาตัดใจนะคะแต่การตัดใจของเขาเนี่ยเขาพยายามนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาแบบว่าปุบปับตัดใจนะคะเขาเขาพยายามอะค่ะ อืม ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่าเนี่ยค่ะเขาคนนั้นนะคะผ่านเรื่องราว เลวร้ายในชีวิตมาเยอะนะคะ ค่ะและเขาเองก็เป็นเหมือนคนไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะเขาเป็นคนตรงๆนะคะคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะเขาเป็นคนที่เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะ ค่ะ แล้วก็ความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขาก็บอกว่าคุณนั้นเหมือนคนในครอบครัวของเขาเลยแต่ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะเขาก็คิดว่ามันมันยากเกินไปนะเพราะคุณมีคนขออภัยค่ะเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ใครๆก็เข้าหาคุณเนาะขนาดกับเขาอ่ะคุณยังมี passion ต่อเขาเลยแล้วกับคนอื่นล่ะคุณก็ต้องมีแรงดึงดูดกับคนอื่นเหมือนกัน ทำให้คุณนั้นยิ่งเป็นคนมีเสน่ห์ใหญ่เลยทีนี้ก็ นะ แล้วก็เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ จากหน้าไพ่นะคะเขาบอกเขาตัดใจค่ะแต่การตัดใจนี่เขาต้องพยายามตัดใจนะคะ ค่ะ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าถ้าสานความสัมพันธ์กับคุณไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะคือเขาลังเลอ่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปกันรอดไหมจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าตัวเขานะคะ แต่เขาเองนั้นเขาก็ยังคงเก็บคุณไว้อยู่ในใจอะค่ะเป็นความรู้สึกเป็นความเขาเรียกอะไรอะ เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับเขาเลยแหละค่ะนะ ค่ะผลการทำนายก็มีเท่านี้นะคะมีประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็อย่าไปโกรธอย่าไปนอยเขานะคะเขาก็น่าจะ เหมือนว่าตัวเขาเองเขาน่าจะสู้คุณไม่ได้เลยอะนะคะยิ่งเรื่องโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็เหมือนประมาณขออภัยนะคะขอโทษนะคะเหมือนคนเจียมตัวน่ะเขาก็เลยพยายามตัดใจของตัวเองดีกว่า นะ อืม ค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่านะคะคุณเองนั้นคุณไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกเหมือนกันกับเขาค่ะ ก็คือว่าเขาเองนั้นเขาก็คือแบบไม่ได้ ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะ คุณเองคุณก็ชอบเขานะคะ คุณก็ไปบอกความรู้สึกกับเขาเนาะ แล้วก็เพื่อที่จะได้มาเคลียร์กันอ่ะ แล้วก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเขานะคะ ก็ปล่อยเลยไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาตัดใจจากคุณแล้วอะค่ะ นะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูตัวตนของเขาคนนั้นก่อนค่ะ เขาคนนั้นเขาเป็นคนยังไงคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อืม The Star นะคะ ว้าว ตัวตนของเขาค่ะ โอ้โห แม่เจ้า The Devil อือหือ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ตัวตนของเขาค่ะ สองเหรียญนะคะ อืม ตัวตนของเขานะคะเนี่ย หนึ่งถ้วยนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ค่ะ และ The Star นะคะ และ The Devil นะคะ เขาเป็นคนที่มีรูปร่างโปรไฟล์ที่ดีนะคะ บางคู่กรณีนะคะ บางคนเขาเป็นคนที่แบบว่า เป็น The Devil อ่ะ อาจจะออก อ่า แนวสีเทาๆนิดนึงนะคะ เป็นคนที่แบบว่าชอบดื่มชอบกินชอบเที่ยวอะค่ะ บางคู่กรณีนะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนมี sex appeal อะ ใครเห็นใครก็หลงไหลเขาอะเนาะ ค่ะ แล้วยิ่งมาประกบกับ The Star ด้วย โอ้โห เขายิ่งเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ใหญ่เลย เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ คนคนนี้นะคะ แต่ตัวเขาเองนั้นเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ นะ เป็นคนที่แบบว่าดูดีแต่ไม่มั่นใจในตัวเอง เข้าใจที่มีพูดใช่ไหมคะ นะ พอบางคนนะคะ เขา มันเหมือนแบบ เรามองเขาว่าเขาดูดีอะ แต่เขาไม่มั่นใจเลย เขาคิดว่าตัวเองดูไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ แปดไม้เท้านะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณคะ สามเหรียญนะคะอืม เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณคะ เด็กถือถ้วยค่ะว้าว อือหือสองถ้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ย เขาเองเขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะเนี่ยเขาอยากจะคุยกับคุณค่ะเขาเองนั้นเขาชอบคุณนะคะเขาก็คิดว่าถ้าได้คุณมาเป็น มาเป็นแฟนเขานั่นก็คงดี คุณน่าจะเป็นคนรักที่ดีของเขาได้อ่ะอืมเขาคิดแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันต่อเลยนะคะแล้วเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังล่ะคะเราก็ต้องถามนะคะเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยัง The Fool ค่ะ <laughs> เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังคะ เด้ค่ะอย่าตกใจเด้นะคะ ยังไงคะเนี่ย สี่ถ้วยนะคะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังคะ อีกหนึ่งใบนะคะโอ้โห energy แรงมากเลยเด็กนี้ ราชินีถือดาบนะคะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะมิวอ่านตามหน้าไพ่ไม่เอาใจใครนะคะเขาบอกว่าเนี่ย เขาชิวๆอ่ะ นะแล้วแต่คุณเลย คือว่าคุณจะ เหมือนประมาณว่าแล้วแต่คุณเลยอ่ะอืม คือถ้าคุณคบเขาเขาก็คบนะแต่ถ้าคุณไม่คบคือเขาเขาให้คุณอ่ะ ให้คุณเป็นคนตัดสินใจค่ะไม่ใช่เขานะคะโอ้โห รู้สึกว่าเด้งนี้นะคะเขาจะให้เกียรติคุณนะ เขาบอกว่าให้แล้วแต่คุณเลยนะ เขาเองนั้นเขาก็พร้อมจะเสี่ยงอ่ะ คือว่าคำตอบจะเป็นยังไงก็ได้ คุณจะเลิกกับเขานะคุณคุณจะไม่คบกับเขาคุณจะ หรือว่าคุณจะเห็นใจเขาเนี่ยค่ะเอาเอาเอาถ้วยใบนี้นะคะหยิบยื่นให้กับเขานะคะแล้วแต่คุณเลยให้คุณเป็นคนตัดสินใจ เขาจะไม่ตัดสินใจค่ะ ถามว่าเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะเขาบอกว่าอยู่ที่ว่าคุณนั้นจะตัดใจจากเขาแล้วหรือยังนั่นถามกลับค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณว่านะคะเขาคนนั้นนะคะเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะเป็นคนที่แบบว่ารูปร่างโปรไฟล์ดีมากๆเลยค่ะนะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มี sex appeal ในตัวเองอะ่ะบางคู่กรณีนะคะบางคนก็เป็นคนสีแบบโทนสีเทาๆอ่ะนะ แต่เขาเองนั้นเขาไม่ค่อยมั่นใจหรอกค่ะกับตัวเขาเองอ่ะ ค่ะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะอยากจะมาคุยกับคุณมาจีบมาอ้อยคุณเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาเองนั้นเขาชอบคุณและเขาก็คิดว่าคุณน่าจะเป็นคนรักที่ดีของเขาได้นะคะ ค่ะ และถามว่าเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะเขาบอกว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเขาชิวๆอยู่แล้วแล้วแต่คุณเลย คุณจะตัดใจคุณจะตัดเขาหรือว่าคุณจะมาหยิบยื่นถ้วยให้แก่เขาแล้วแต่คุณ อันนี้เขาให้เกียรติคุณนะคะ ก็คือว่าคุณจะคบกับเขาไหมหรือคุณจะไม่คบกับเขาถ้าคุณคบกับเขาเขาจะคบกับคุณ คือเขาจะไม่ตัดใจแต่ถ้าคุณไม่คบกับเขาเขาก็ถึงจะตัดใจ จากคุณอืม ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็คิดว่าเขากับ ก็เป็นคนน่ารักดีนะคะเขาก็ให้เกียรติคุณนะคะ ค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตอนนี้นะคะเขาให้เกียรติคุณแล้วก็อยู่ที่คุณนะคะใช้ดุลพินิจคิดเอาเองเนาะว่าคุณจะดีลกับเขาไหม ถ้าคุณดีลกับเขาเขาก็จะดีลกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่ดีลกับเขาต่อ นะเขาก็ตัดใจอะค่ะเขาก็จะเลิกดีลกับคุณ แล้วแต่คุณนะคะใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ deck นี้เขาถามกลับด้วยค่ะว่าคุณจะดีลกับเขาต่อไหม หรือว่าคุณจะ ตัดเขาออกจากระบบก็แล้วแต่คุณเลย นะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะค่ะสำหรับเขาอะ ค่ะก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีนะคะที่ว่าที่มีบอกว่าที่เป็นผลการทำนายที่ดีเพราะว่าเขาให้เกียรติคุณไง ไม่ใช่เอาแต่ความคิดของตัวเองก็คืออยู่ที่คุณด้วย ก็ถือว่าแฟร์ดีนะคะ ค่ะ ถึงอย่างไรนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่สามนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ นะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูตัวตนของเขาคนนั้นก่อนค่ะเขาคนนั้นเป็นคนอย่างไรคะ Tower ค่ะว้าว ตัวตนของเขาค่ะ ห้าถ้วยนะคะ อืม จัดเมนต์ค่ะ ตัวตนของเขานะคะ สี่ถ้วยนะคะ ตัวตนของเขานะเนี่ย Tower นะคะ เขาเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงนะคะ รักแรง โกรธแรง เกลียดแรงอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เรื่องความรักของเขานะคะ เขามักจะผิดหวังค่ะ ทั้งที่ตัวเขาเองนั้นเขาเป็นคนเปิดเผยนะคะ คบกับใครเขาเปิดเผยตลอดเลยนะ ค่ะแล้ว ทำไปทำมาค่ะ กลายเป็นว่าเขานั้นก็เลยเหมือน มันไม่อยากจะสนใจเกี่ยวกับความรักอ่ะ คบกับใครนะคะ เขาก็ขี้หึงด้วยนะ รักมากก็หึงมากไง ก็โดนเทประจำอ่ะนะ เขาก็เลยเหมือนเหมือน มันไม่อยากจะสนใจเกี่ยวกับความรักแล้วอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะ แล้ว เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณล่ะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะว้าว เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ราชินีถือดาบค่ะ อื้อหือ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ จัตติค่ะ อืม เจ็ดดาบนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เนี่ย ราชินีถือไม้เท้านะคะ คุณเองนั่นน่ะ เป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆเลยนะคะ ดึงดูดจิตใจเขามากๆเลยอะค่ะ และคุณเองนั่นน่ะ ในสายตาเขานะคะ คุณก็เป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนเด็ดขาดด้วย อืม เนี่ย คุณนะคะ ก็คือคล้ายๆเขาอะคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ จะติดขยายจันเม้นนะคะ ก็คือเหมือนคล้ายๆคนเหมือนกันอะ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น เป็นคนตรงๆอะรักความยุติธรรมไม่ชอบโกหกหลอกลวงอะนะ แต่เขาเองนั้นนะคะ เขา เขา เขาแอบชอบคุณนะ ตอนนี้ค่ะ เขาแอบชอบคุณนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าคนที่แอบชอบคุณคนเนี้ย เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยัง มาดูกัน ค่ะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังคะ โอ้โห ราชินีถือถ้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด หนึ่งเหรียญค่ะนั่น แม่เจ้า The High Priestess ค่ะเอาเข้าไป นะ เดทค่ะ ถามว่าเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะมิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่เอาใจใครนะคะ ค่ะไพ่ออกอย่างนี้มิวต้องอ่านอย่างนี้นะคะแต่คุณก็ ถ้าคุณ ไม่ถูกใจคุณคุณก็อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขานะคะ ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ตัดใจหรอกเนี่ยเพราะคุณเป็นคนน่ารักอ่ะคุณคุณอ่อนโยนอ่ะเขาจะตัดใจจากคุณได้ไงเนี่ยการที่แบบว่าได้ดีลกับคุณนะคะได้เจอกับคุณเนี่ยเป็นเรื่องสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยนะคะ ถึงแม้ความรักครั้งนี้นะคะเขาจะแอบรักคุณก็ตามเถอะ นะคะเขาก็จะเนี่ยเขาจะตัดใจจากคุณได้ไงจนกว่าเขาจะ เขาจะตายอ่ะ อืม อุ๊ยตายแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมิวใจสั่นเลยอ่ะ ทำไมเขาพูดอย่างเงี้ย ความคิดของเขาแบบเนี้ย ค่ะเขาไม่ได้ตัดใจจากคุณค่ะ นะยังยังไม่ได้ตัดใจจากคุณเลย อืม ผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะเขาคนนั้นเป็นคน อารมณ์รุนแรงนะคะโกรธแรงหึงแรงรักแรงเกลียดแรงอะค่ะนะเขาจึงโดนเทประจำเลยอะค่ะนะ แล้วก็เขาเป็นคนที่เปิดเผยนะ คือคบกับใครอะเขาเปิดเผยหมดเลยนะแต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนว่าเขาเบื่อแล้วกับความรักอะนะ มันคล้ายๆเหมือนคนเบื่อหน่ายอะ ทำไมอะคบกับใครเขาก็เปิดเผยเนี่ยเขาเป็นคนรักคน หึงแรงหึงแรงรักแรงโกรธแรงเกลียดแรงอย่างเงี้ยเขาก็แสดงออกอะทำไม ทำไมเหมือนแบบว่า เขาต้องโดนเทด้วยอ่ะเขารักเขาก็หึงไงเขาก็แสดงออกอ่ะอุ้ยตายแล้วทำไมมิวอินแทนเขาเหลือเกินอ่ะเนาะ ค่ะก็คือเขาคบกับใครเขาเปิดเผยอ่ะแต่เขาก็โดนเทตลอดเลย เขาก็เลยเป็นเหมือนแบบเหมือนเบื่อหน่ายอ่ะกับความรักอ่ะ อืม ค่ะ แล้วก็เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขาก็บอกว่าคุณมี passion ต่อเขานะคะมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆเลยคุณเป็นคนเก่งอะค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนกันกับเขาด้วยก็คือว่าเป็นคนตรงๆอะคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะไม่มีการโกหกหลอกลวงอะเป็นยังไงก็เปิดเผยแบบนั้นเลย แต่เขาเองนั่นน่ะเขาแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้นะเขาแอบชอบคุณอยู่นะคะ แล้ว ถามว่าเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะเขาไม่ได้ตัดใจจากคุณเลยค่ะ เขาบอกว่าถึงยังไงเขาก็รักคุณนะคะคุณเป็นคนที่อ่อนโยนด้วย นะเขารักคุณนะคะการที่ได้มาพบเจอกันกับคุณเนี่ยเป็นของขวัญเลย เป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยอะค่ะ ถึงแม้ความรักครั้งนี้เขาจะต้องแอบรักคุณก็ตามทีเถอะ เขาก็จะไม่ตัดใจจากคุณหรอกค่ะจนกว่าเขาจะตายไปนั่นแหละ อืม จนกว่าเขาจะ จบเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเขาไม่ตายก็คือแบบว่าเอาแบบว่าดีๆหน่อยนะคะก็คือว่าจนกว่าเขาจะไป อ่า ไปพบคนอื่นก็แล้วกัน ไปพบคนที่แบบว่าเหมือนเหมือนกันกับคุณอะทำให้เขาได้ไปเริ่มต้นใหม่ได้อะนะ คือต้องไปเจอคนที่ทำให้เขานั้นเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เขาดำดิ่งไปแล้ว เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ค่ะ เขาไม่ตัดใจด้วย อืม ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็คิดว่าเป็นผลการทำนายที่ดีนะคะ ถ้าคุณชอบเขานะคะก็คุณก็รู้ไว้เลยว่าเขานั้นไม่ยอมตัดใจจากคุณหรอกค่ะ นะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเขาคุณก็อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาเลยเนาะ ค่ะมีคนรักก็ดีกว่าคนเกลียดอะค่ะ ก็ไม่ต้องไปเอาน้ำสาดเขาอะก็ไม่ต้องไปสานความสัมพันธ์ต่ออะไรเราก็ค่อยๆแบบว่า อาจจะคุยกันน้อยลงหรือค่อยๆแยกตัวออกมาก็ได้นะคะ แต่อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาเลยนะ มีคนรักก็ดีกว่ามีคนเกลียดอะค่ะนะคะ ค่ะ เหมือนเขาเดินผ่านก็ไม่ต้องเอาน้ำสาดเขาลงนะคะ สงสารเขาเนาะ ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย